อืม พามาดูหน่อไม้พี่น้อง เก็บไปตั้งหลายคนนะจังเปิดกล้องลืมเปิดกล้อง คอยพามาลุยหน่อไม้ฝรั่งผักบุ้งฝรั่งอีก อืม เพิ่นว่ายายแม่หน่อไม้เบิดแล้วบอกว่าซั่นไปเก็บให้แหน่ไปหยังว่าซั่นจักกระสอบพุ่นนะ เอาได้เลยอันดอก ที่เก่าแต่คนละเวลา หักรัวๆเลยพี่น้องกำลังพอดี เปลืองถุงมือไปหักนี่ เบิดถุงมือเป็นหลายสุดแล้ว สุดเขาป้าข่อย เบิดหลายสุดแล้ว <laughs> ป้าด ดีนะเพิ่นบอกมาท่านนี่ ท่านมันก็สิเฒ่าเบิดแล้วนี่ ป้าดป้านี่แม่ออกอลังการ อุ้ย ใครอยู่บ่ไกลรถดอกพี่น้องข่อยฮักฮักฮักก็ หมองเก่าข่อยพุ่นละข้ามไปทางเก่าข่อยพุ่นละ อืม เอา คือจังแบตรถแบตรถข่อยว่า โทรศัพท์อันเครื่องนั้น เสียงโทรศัพท์ดังบ่ ดังติ๊ดติ๊ดอยู่นะ คือยังว่าแบตเบิดแล้วคือ โทรเขาได้อยู่ติ หักแบบมาราธอนเลยนี่พี่น้องอ่อนซ้อน เดี๋ยวผมมาเก็บเอาที่หลังคือเก่าข่อย สไตล์ของยายเมย์ หักโลดเนาะพี่น้องน้ำเศร้ามีให้เก็บ ผู้ใดอยากโทรมาโลด อืม เดี๋ยวสิมาหักให้ ต้นอวบๆอ้วนๆ อืม อืม หักได้อยู่ดิพี่น้อง บ่ฟ้าวก็คือฟ้าวมื้อนี้ก็เลย ไปอีกแล้วว่าซั่น เปลี่ยนผ้าไปอีกแล้ว ว่าซั่น <laughs> พ่อใหญ่ ต้องบ่เมื่อยบ่เฮ็ดงานมาว่าซั่น โอ้ยถุงมือขาดอีกแล้วสิได้เปลี่ยนอีกแล้วนี่นี่พี่น้อง อืม บ่เอาหันเนี่ย อืม อืม เกือบเป็นบ่มาปลานี่เนาะมือนี่ ปลานี่มันอวบดีพี่น้อง คิดงอบัดนี้คิดงอยัง เอาถุงปุ๋ยน้ำเก็บ คุณ กำลังขึ้น โอ้ยแดด สู้แดดไหวบ่เนี่ย กองไว้กองไว้กองไว้ โอ้ย โอ้ยออกกำลังการ กำลังพอดีเปาะเปาะ งามคัก บ่จะคำสีเว้า เทิงฮ้อนแดดพี่น้อง จุ่มก่อนบัดนี้ อืม บ่งาม หักจนสิเป็นลม อืม โอ้หน่อไม้ป่านี่งามคัก บ่ต้องปากต้องเว้าเนาะพี่น้อง <laughs> ยายแม่เมื่อยแดด กำลังบ้าผักบุ้ง เว้ยหอนซ้อน ขึ้นคักขึ้นแน่ป่านี่พี่น้องจ๋า อืม ก็สิพอแล้ววะ สมควรเติบไปเด้นี่ มาพอดอกนี้อีกอยู่นี่ อืม อืม อุ้ย บ่ไหวแล้วแดดคัก อืม อืม หักไปตะพื้ตะพื้แล้วหั่น เอามีดจิ้มก็ได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่นี่เพราะว่ามันหักเอาก็ได้ ถ้าหักนอใหญ่นอยาวแน่สั้นแน่สินะ ก็ได้บ่เอามีดจิ้ม จังสินะ โอ้ย พออีหลีละบัดนี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอสิเก็บก่อนบัดนี้นี่ เก็บใส่ถุงปุ๋ยก่อน พูดอะ เอาดอนนี่ก็สิพออีหลีล่ะมันอดบ่ได้อืม เวียนหัวน้ำยายเม่บอยพี่น้องขอโทษเด้อ <laughs> เวียนหัว ว่าแต่สิพ่อมันตะดูดแล้วดินี่ ลูกขึ้นมาแล้วพ่อดอนนี่อีกบัดนี้ เอาสั้นบนแล้วดอก พูดน่ะ อืม มันลูกโทษที่นี่เนาะ เสียงโทรศัพท์ อืม หักบ่ถือ เทิงเปล่าบัดนี้ เสียงโทรศัพท์ อีกเครื่องโอ้ย พูดน่ะมีแต่นอหมกหมก โอ้ย อืม อืม หักรั่วๆเลย ว้า กระโพดกระโพกแดดกระแดดบาดนี้ ท้อแท้ละพี่น้อง เนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ่ไหวแล้วฮ้อนฮ้อนฮ้อน ป้า <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องว่าซั่น เฮ้ย คุณนะ ตรงนี้ วัวเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องพุ่นนะ ขึ้นยาขึ้นมันนี่บ่พอมันหลายโพดพี่น้องบ่ไหวอีหลีละ พุ่นน่ะ ยายเมียนสิเป็นลมก่อน โอ้ย ย่างไปเอา ถุงปุ๋ยก่อนบัดนี้ ย่างไปเอาถุงปุ๋ยกับพ่อ หักไปพร้อม เว้ยพูดนะ ป้าด บอกว่าอย่าว่าพ่อ แห้งหักแห้งม้วนไปหนาพี่น้องจ้า อืม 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 พูดนะอ่อน อืม กระโพดกระโพดได้เลยเนาะ ตัวนอนมุกมุกพี่น้อง กองไว้เดี๋ยวมาเก็บเอา สวบไปหอดถุงปุ๋ยพอดีละเต็ม เต็มถุงปุ๋ยอีก พูดเหรอ ฮ้อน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  พ่อแท้แน่นอนแล้วบัดนี้